เดอะมอลล์บางกะปุ
เดี๋ยวมองบางกะปิหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาของกัน เข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะหาอะไร
ไป
ไปค่ะ เข้าตรงนี้
เจอเปล่า
เจอ อยู่ชั้น2อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2เลยนะ ดีงาม สวยเนาะ แต่ละครั้งที่มาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปิดเพิ่มเรื่อยๆ นี่ ตอนนี้อยู่ชั้น M
นี่อ่ะตรงเนี้ยชอบมาก ลาย
สวยเนาะ ด้านบน
ยาว ไม่ต้องถ่ายกันนี่ละเนี่ยถ่ายนี่อย่างเดียว
ขึ้นไปดูชั้น2ดีกว่า
เฮ้ยเริ่มมาคึกคืนแล้วอ่ะ
คนเริ่มเยอะแล้วข้างล่าง เราเพิ่งอัปเดตไปไม่กี่วันเองเนาะ
วันนี้เราตั้งใจจะมาซื้อของใช่ไหม
ใช่ ขึ้นไปชั้น2เนาะ
ไปดูคาเมล่าสิ
เราก็เพิ่งรู้ว่าที่นี่มี big camera ด้วยหรือเพิ่งมาเปิดใหม่ นี่
จะโดนป้ายยา
นี่ dji
โอ้ยโอ้ย
ไหนล่ะ สิ่งที่เราต้องการ มีหรือเปล่า
ถามเขาดิ จำชื่อรุ่นได้ปะ
Osmo Pocket 3
นี่ไงออสโม
นั่นมัน Osmo นี่มันเป็น Action
อ๋อ
ตัวใหม่เหมือนกัน Action 4 ก็สวยนะ
ไม่น่ามีนะ
Osmo Pocket 3 มีไหมอ่ะ
ก็สั่งต้องมัดจำค่ะ
อ๋อ ต้องจองแล้วก็รออย่างเงี้ยเหรอ
รอแล้วก็รอคิวค่ะจนกว่าสายรับ มัดจำเพียง1,000 บาท
รอนานไหม
ตอนนี้ไม่มีกำหนดเลยค่ะแต่ขอให้เข้ารอบหนึ่งประมาณอาทิตย์หน้านะคะแต่ของลูกค้ามาจำทีหลังน่าจะต้องรอคิวถัดไปค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ยังไม่มีของ ต้องเยอะแยะเลยเนี่ย สุดยอดส่วนนี้ก็มี พอดีเราขายตัวเก่าไปไงเพื่อที่จะมาซื้อตัวใหม่ แต่ของยังไม่มีต้องรอเนาะ
อ๋อ นี่สวย
Power Mall เข้าไปดูว่ามีไหม สุดยอดสวยงามเนอะดีกว่าเดิมเนอะ
ๆอลังกว่าเลย อุ้ยกิ้งก่าตัวเบลเลอร์
แล้วก็ ภาพอันนี้ก็สวยอยู่นะ หรือว่าเราจะไม่ซื้อ <laughs> ดูก่อนนี่ไง dji เราเห็นแล้วนั่นเห็นป้ายว่ามีโดรน
อ๋อ
แต่ร้านมันคือร้านอะไรแค่นั้นแหละเดี๋ยวเข้าไปดู เป็นบูธหรือมั้ง เป็นแค่บูธหรือมั้ง โอ้ ไม่มีหรอมั้ง นู่นไงนู่นไง นู่นนู่นนู่น
ใช่ปะ
นู่นนู่นไหนเห็นปะ เขาไม่อยู่หรอ ดูไหมอันนี้ ดูได้ใช่ไหม นี่ครบชุด ตัวจริงก็ไม่ได้เหมือนนั้นนะมันเล็กกว่านะ
เออไม่ไม่เหมือน
ดูดีกว่า
ราคาเป็นเสร็จมันตกเท่าไหร่
21,900ค่ะ ชุด combo คุ้มนะ ชุดซิงเกิลก็คือได้แค่เนี้ย อยู่ที่17,900
อ๋อ
แต่ว่าถ้าชุด combo ก็จะได้ขาตั้ง ได้แบตสำรอง ได้ไมค์ ได้กระเป๋าใส่ ค่ะเฉพาะไมค์ก็7,500ละ ถ้าซื้อแยก มีค่ะ
ถ้าจองต้องเสียค่าจองไหมคะ
มัดจำ1,000 บาท มันเข้ามาสามล็อตละ
หมดแล้วอ๋อคนจองเยอะ
คนจองเยอะเนาะ
เขาให้แต่คนจองไงมันก็จะรันตามคิวไปเรื่อยๆ
มาทีล็อตหนึ่งมา
มันที่บอกว่า
กี่ตัว
บอกไม่ที่หลังๆมาบอกไม่ได้เพราะไม่แน่ใจว่าเขาจะนำเข้ามาได้เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างล็อตแรกเข้ามาเฉพาะ big camera ค่ะก็500ตัว วันแรกล็อตแรกคือเกลี้ยงแล้วก็ล็อตที่สองเข้ามาประมาณ300ตัวเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ย ก็หมดเหมือนกัน
หมดเหมือนกัน
ใช่มันเข้า
ถ้าจองตอนนี้ได้ประมาณตอนไหน
ก็คือมันก็ไล่ตามคิวไปเรื่อยๆอะค่ะบอกไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
เราบอกไม่ได้ใช่ไหม
ของมันเข้ามากี่ตัว
จะเข้า กี่ตัว
ใช่ เราไม่รู้ว่าของมันจะเข้ามากี่ตัว คือถ้าของเข้ามาเยอะ มันคิวมันจะรันไวขึ้น ค่ะ
ลองจองไปแล้วน่าจะได้เดือนหน้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดรอบนี้รอบมันจะเข้ามาอีกทีเนี่ยวันที่23เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเข้ามากี่ตัวว่าจะถึงวันคิวเราจองไหม
ก็จอง
แต่
อ๋อ
ชอบครับ
ว่าลูกค้าจองนะ เพราะว่าถ้าไม่จองไม่ได้เพราะมีลูกค้ามาเดินมาแบบเนี้ยแหละรอเอ้าของเข้ามาแล้วไม่มี
แล้วพอไอ้ตัวมา7,500เลย
ใช่ค่ะ
เป็นไมค์ตัวใหม่ด้วยนะยังไม่ได้ออก ใช่ไหม
เออ
7,500ไม่ได้โกหกนะ
จองเลยมั้ย
อืม
จองก็ได้ค่ะ
จองเนาะ เดี๋ยวจอง รับของร้านด้านนอกนะคะ
ร้าน
ร้าน big camera เหมือนกันเดี๋ยวพาไปจอง
อ๋อร้านเมื่อกี้
อ๋อ เมื่อกี้ก็ถามมา
อ่ะเดี๋ยวพาไป
big camera เดอะมอลล์บางกะปิ จองเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่ได้ของนะได้แค่จอง เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า ของดีๆงั้นเลย นี่ Action 4ก็น่าเล่น กันน้ำ Action ขึ้นไปดูข้างบนพาไปอัปเดตแล้วกันไหนๆก็มาแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยว ขึ้นมาชั้นลงภาพยนตร์ ยังไม่เสร็จนะยังคลุมผ้าอยู่เลย โรงหนังยังไม่เสร็จ นี่นะโรงหนังยังคลุมผ้าอยู่ นี่ไง VR เข้าไปหอ น่าจะปลายปีนะโรงหนังมันจะเปิด ตอนนี้เราก็ขึ้นมาดูตรงนี้ร้านอาหาร เยอะแยะมากมาย ร้านสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่
นี่อะไรอ่ะ ร้านสวย วันนี้เราเปลี่ยนกล้องอีกตัวหนึ่งไงไฟไม่กระพริบแล้ว
อืม วันนั้นไม่ได้พกมา
ใช่วันนั้นลืม
ได้
วันนั้นใช้มือถือก็เลยกระพริบ สวยมากเลย <laughs>
หิวแล้ว
อุ้ยนี่ชาบู โออิชิก็มีนะจ๊ะ
หิวไปหมดแล้วเนี่ย
สวยมากเลยส่วนน้ำอยู่ตรงนู้นไอ้อะไรนะ ที่เขามาเล่นน้ำกันอะ ยังไม่เสร็จ ก็น่าจะเปิดพร้อมๆกับโรงหนัง สวยมาก ดีงาม สิทธิ์เลอ
ซิสเตอร์
ไอ MK อัมพวาอีกแล้ว
เออ
อ้าว
แค่คุณเดินก็
ที่เราเดินขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่
ใช่
เพราะแต่เราเดินไปทางร้านนู้นไง
มอก็มีอัมพวา
น่ากินอ่ะ มีรูปปลาทู เห็นปลาทูไหม
เออ
<laughs>
หน้างอคอหัก
MK ยาโยเอ
สารพัดสารเพ
ดูดิน่ากินทั้งนั้นเลยเมนู หุย159
น่ากิน
เออ ไปลงมาข้างล่างไปดูที่อื่นบ้าง วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาอัปเดตเลยนะ True d t a c
มัน
มือถือ ฝั่งนู้นบ้างดีกว่า เดี๋ยวก็ขยำทิ้งเนี่ยใบจองเอามาขยำทำไมเนี่ย
ไป เก็บใส่กระเป๋าไป
ทิ้งไปนี่จบเลยนะ
เฮ้ยมีคน
ไหน ชุดอวกาศเนี่ยนะ <laughs> คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
เอาดิเดินไป RV เลย
ไหนเกม
เนี่ยคอม
คอมมานะอุ้ยนี่ก็
เอา
dji ก็มีนี่ ก็น่าจะต้องจองเหมือนกันแหละ เนาะ
ก็น้องบอกว่ามีทุกที่ให้จองทุกที่
ใช่
ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ต้องจองทุกที่ น้องบอก
ของไม่พอขายอะขายดีมาก
ใช่
ไว้เราได้เมื่อไหร่เราค่อยมาลองกล้องกัน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เขาหน้าไหลแล้วเนี่ย
สามเลย
2
อ่า
ธนาคาร
ไม่อยากบอก
ข้างบนสวยมาก จะมาซื้อของกลายเป็นมาถ่ายเดอะมอลล์เฉย พอดีโกรฟ โอ้แวน เยอะ The North Face ชั้น M ดูไหมชั้น M อ่ะลงข้างล่างเลยเนอะ ให้เป็นอย่างที่คิด จะมาซื้อของก็ได้แค่จอง <laughs> ไปหาของกินดีกว่า เดี๋ยวจะดูตรงร้านอีเวนบอยว่าจะสั่นไหมวันนั้นไฟกระพริบมากเลย ดูดีว่าอันนี้จะกระพริบไหม เครื่องสำอางเต็มเลยนะลานตรงกลางลานน้ำตก อีฟแอนด์บอยเนี่ย ไม่กระพริบแล้ว เอาอยู่
เออ
สวยงาม ไปหาของกินที่ไหนอะ
ตี อาหารบอก
กินเหรอ
ไม่รู้
กินเลยไหมหรือว่าจะซื้อกลับบ้าน
กลับบ้าน
เจนุ้ยยังอยู่ <laughs> น่ารัก KFC เอาไปดูต้นคริสต์มาสข้างนอกแป๊บหนึ่ง กลางคืนเอาไม่อยู่ตัวเนี้ย ต้องใช้ตัวใหม่ที่เราจอง เสียงเพลงต้อนรับเราพอดีเลย
The Mall Lifestore
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
กลับมากับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะกับ The Mall Lifestore บางกะปินั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งพลาดไม่ได้เลยค่ะ
พอดีเลย ไปดูต้นคริสต์มาสดีกว่า ไหนๆก็มาแล้ว
เรามีในส่วนของเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะแยะมากมาย
บรรยากาศมาแล้ว
แล้วก็ยังมีในส่วนของร้านอาหาร
อ้าวเราต้องขึ้นทางนี้นี่
20 กระแสนะคะ
เนี่ยมีทางขึ้นอยู่
วันนี้เราได้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านไหนอยากจะมารับประทานอาหารกับครอบครัวคนรู้จัก รู้ใจสามารถขึ้นไปได้เลยนะคะที่บริเวณชั้น
ใช่
3 นั่นเองค่ะรวมไปถึงเรายังมีหมู
ได้อยู่
แล้วทำไมบอกแต่
ไปแบบชิวๆที่เราได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เรียบร้อยแล้วทุกท่านสามารถ ขึ้นไปได้เลยนะคะ
นี่ โอ้
ในส่วนของ
สวยอ่ะ
แล้วก็สิทธิพิเศษดีๆมากมายมาฝากทุกท่านค่ะ
กล้องนี้ก็พอแล้วเรากลางคืน
กล้องนี้จบแล้วนะเนี่ย
สวยมาก เฮ้ย ก็ประมาณนี้นะวันนี้เราลากันแถวนี้เลย เดี๋ยววันที่มารับของเราค่อยมาอัปเดตบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่ง ไป ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายดิ
ฮะ
บายไหม
บายดิ ก็บายดิ
<laughs> บายแล้ว
ได้
สะพานลอยเปิดไฟแล้ว
นี่เขาติดต้อนรับเรา
เขารู้ว่าเราจะมาเขาเลยติดไฟ <laughs>
เฮ้ย